ลองจินตนาการ ถึงวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่ง อาจเป็นพระเครื่ององค์เล็กที่อัดแน่นด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ และเรื่องราวแห่งศรัทธา อาจเป็นผืนผ้ายันเก่าแก่ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนสีสันเลือนลาง แต่ความขลังยังคงปรากฏ หรืออาจเป็นเพียงสร้อยประคำไม้เรียบง่าย ในมือของนักภาวนา ที่ผ่านการนับน้อมภาวนา มาแล้วนับแสนนับล้านจบ วัตถุชิ้นเดียวกันนี้ เมื่ออยู่ในมือของคนสองคน ย่อมสำแดงคุณค่า และสะท้อนความหมายที่แตกต่างกัน ราวฟ้ากับดิน สำหรับคนหนึ่ง มันอาจเป็นเพียงเครื่องรางแห่งการอ้อนวอน เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแห่งความหวัง เป็นที่พึ่งเดียวดายในยามอับจนหนทาง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกที่เฝ้าร้องขอให้ท่านช่วย ให้ท่านดลบันดาล ให้ท่านปัดเป่าโพยภัย แต่อีกคนหนึ่ง ผู้มีธรรมะประทับอยู่ในใจ ผู้มีปัญญาเป็นแสงส่องทาง วัตถุชิ้นเดียวกันนั้น กลับกลายเป็นสิ่งอื่น สิ่งที่ลึกซึ้งกว่า มันได้กลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนคุณธรรม เป็นแผนที่ที่ชี้หนทางสู่ภายใน และเป็นกัลยาณมิตร ผู้ไม่เคยเอ่ยวาจา แต่คอยกระซิบเตือนสติอยู่เสมอ วันนี้เราจะไม่ได้มาถกเถียงกันว่า วัตถุมงคลนั้นดีหรือไม่ วิเศษจริงหรือเป็นเพียงเรื่องแต่ง แต่เราจะมาร่วมกันเปิดดวงใจ เพื่อสดับฟังเรื่องราวอีกมุมหนึ่งว่า ในสายตาและในฝ่ามือของพุทธแท้ ผู้มีปัญญาเป็นแสงนำทาง เขามองเห็นอะไรในวัตถุสมมุติเหล่านี้ และเขาใช้หัวใจที่เปี่ยมด้วยธรรม แปลเปลี่ยนวัตถุธาตุอันแข็งกระด้าง ให้กลายเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐได้อย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าใจคุณค่าอันลึกซึ้งของวัตถุมงคล เราจำต้องเข้าใจคุณธรรมของมือ หรือหัวใจของผู้ถือครองเสียก่อน เพราะความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นที่มวลสารหรือพิธีกรรม หากแต่เริ่มต้นที่รากฐานทางปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้องของผู้เป็นเจ้าของ แล้วมือของพุทธแท้นั้นเป็นเช่นไร มือนี้คือมือที่พนมขึ้นรับเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะอันสูงสุด การรับนี้มิใช่เพียงการกล่าวตามถ้อยคำที่ถูกสอนสั่งมา แต่เป็นการยอมรับด้วยความเข้าใจอย่างท่องแท้จากหัวใจว่า พระพุทธเจ้าคือพระบรมครูผู้ชี้ทาง มิใช่เทพเจ้าผู้ดลบันดาล ว่าพระธรรมคือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ด้วยตนเอง มิใช่คาถาอาคมสำหรับร้องขอ และพระสงฆ์คือหมู่คณะผู้เป็นแบบอย่างในการเดินทาง มิใช่ผู้เสกเป่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหัวใจมั่นคงในสรณะอันเกษมนี้แล้ว การมองหาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งหลักจึงไม่เกิดขึ้น มือนี้คือมือที่เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมอย่างสุดหัวใจ พุทธแท้ย่อมตระหนักชัดว่า ชีวิตของเราถูกลิขิตขึ้นจากการกระทำ คำพูด และความคิดของเราเอง ความดีที่เราทำคือกุศลกรรม คือเกราะคุ้มภัยที่แข็งแกร่งที่สุด ส่วนความชั่วที่เราทำคืออกุศลกรรม คือเงาตามตัวที่นำภัยมาสู่ตน เขาจึงไม่หวังพึ่งอำนาจดลบันดาลจากภายนอกเป็นที่ตั้ง แต่จะมุ่งสร้างเหตุที่ดีงาม เพื่อรอรับผลอันเป็นมงคลด้วยความภาคภูมิใจ เขาเข้าใจดีว่าต่อให้แขวนพระดีแค่ไหน หากยังประพฤติชั่ว ก็มิอาจหนีพ้นผลแห่งกรรมนั้นได้เลย และมือนี้คือมือที่ถือเพลิงแห่งปัญญา ควบคู่ไปกับเปลวเทียนแห่งศรัทธา ศรัทธาของเขามิได้มืดบอด มิได้เชื่ออย่างงมงาย แต่เป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยการใคร่ครวญ การพิจารณาหาเหตุผล และที่สำคัญที่สุดคือ ความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์สัจธรรมนั้นด้วยการลงมือปฏิบัติ เขาจึงไม่หยุดอยู่แค่การเชื่อ แต่จะก้าวต่อไปสู่การรู้และการเห็นด้วยประสบการณ์ตรงของตนเอง ดังนั้นท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ก่อนที่วัตถุมงคลสักชิ้นจะถูกหยิบขึ้นมาประคองไว้ในมือ ใจของผู้ถือนั้นได้ถูกหล่อหลอมด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นรากฐานแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงจึงไม่ได้เริ่มต้นที่ตัววัตถุ แต่เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ คือทัศนคติและปัญญาของผู้ครอบครองต่างหากเล่า
เมื่อรากฐานแห่งใจมั่นคงดีแล้ว บัดนี้วัตถุมงคลในมือของพุทธแท้ จึงได้แปรเปลี่ยนความหมายไปโดยสิ้นเชิง จากเครื่องรางที่ไว้ใช้ขอ ได้กลายเป็นเครื่องมือที่ไว้ใช้ขัดเกลาตนเอง แต่เมื่อเราได้เห็นมุมมองของผู้มีปัญญาเช่นนี้แล้ว อาจมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า แล้วสำหรับเรา ปุถุชนคนธรรมดา พี่ยังมีความกลัว ยังมีความหวัง ยังต้องการที่พึ่งพิง เราควรจะปฏิบัติต่อวัตถุมงคลที่เคารพรักอย่างไร จึงจะถูกต้องดีงามไม่หลงทาง และสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้สร้างหรือ เราต้องเข้าใจก่อนว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในอดีต ท่านล้วนเป็นผู้ทรงศีล ทรงธรรม มีจิตที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตา การที่ท่านอธิษฐานจิตสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานั้น มิได้มีเจตนาเพื่อให้ผู้คนงมงาย อ้อนวอน หรือละเลยการสร้างคุณงามความดี แต่เจตนาที่แท้จริงของท่านนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่า หนึ่ง ก็เพื่อเป็นกำลังใจเริ่มต้นสำหรับผู้ที่จิตใจยังอ่อนแอ ให้มีสิ่งยึดเหนี่ยว เพื่อจะก้าวเดินต่อไปได้ในยามลำบาก เป็นดั่งสะพานที่เชื่อมใจของคนให้เข้ามาใกล้ชิดพระศาสนาได้ง่ายขึ้น สอง ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณธรรม วัตถุแต่ละชิ้นคือตัวแทนคุณธรรมของครูบาอาจารย์องค์นั้นๆ เมื่อเราเห็นเหรียญของหลวงปู่มั่น ก็ให้น้อมนึกถึงความเด็ดเดี่ยวในการภาวนาของท่าน เมื่อเราเห็นรูปของหลวงปู่แหวน ก็ให้น้อมนึกถึงความสมถะสันโดษ นี่คือการบูชาคุณธรรม ไม่ใช่การบูชาวัตถุ ดังนั้น การปฏิบัติต่อวัตถุมงคลอย่างถูกต้องตามหลักทางสายกลาง จึงไม่ใช่การปฏิเสธโดยสิ้นเชิง และก็มิใช่การยึดติดจนงมงาย แต่คือการปฏิบัติตนด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ ข้อที่หนึ่ง บูชาด้วยความกตัญญู ไม่ใช่ด้วยความโลภ ก่อนที่เราจะอธิษฐานขอสิ่งใด ขอให้เราเริ่มต้นด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และคุณธรรมความดีงามของครูบาอาจารย์ผู้สร้างเสียก่อน การเริ่มต้นเช่นนี้ คือการปรับจูนคลื่นจิตใจของเราให้สูงขึ้นด้วยความกตัญญู ทำให้จิตใจละเอียดอ่อน และพร้อมที่จะรับพลังงานแห่งความดีงาม
ข้อที่สอง ให้เป็นแรงบันดาลใจในการทำความดี ไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการทำชั่ว อย่าได้คิดเป็นอันขาดว่า เพราะเรามีของดีคุ้มตัวแล้ว จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่จงคิดกลับกันว่า เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีตัวแทนของครูบาอาจารย์อยู่กับตัว เราจะต้องประพฤติตนให้ดีงาม ให้สมกับที่ท่านเมตตาคุ้มครอง จำไว้เถิดว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงจะบังเกิดผลอย่างเต็มเปี่ยม ก็ต่อเมื่อคนดีได้คู่กับของดี ข้อที่สาม ใช้เป็นที่พึ่งทางใจ แต่ต้องไม่ละเลยการพึ่งตนเอง ในยามคับขันหรือจิตใจตกต่ำ การน้อมระลึกถึงท่านเพื่อเป็นกำลังใจนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องใช้สติปัญญา ใช้สองมือสองเท้าของเราในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มความสามารถ ดังพุทธพจน์ที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง เมื่อเรายึดหลักทางสายกลางเช่นนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถยกระดับการบูชาของเราให้เข้าใกล้แนวทางของพุทธแท้ได้ คือการใช้วัตถุมงคลนั้นเป็นดั่งกัลยาณมิตรผู้เงียบงัน ในยามที่จิตใจท้อแท้ เกลียดคร้านต่อการทำความดี มือที่เผลอไปสัมผัสองค์พระที่คล้องคอ จะไม่ใช่การสัมผัสเพื่อดูดเอาพลัง แต่จะเป็นการสัมผัสเพื่อปลุกตัวเอง ราวกับมีเสียงกระซิบจากภายในว่า ดูสิ พระบรมศาสดา ทรงบำเพ็ญเพียรมายาวนานเพียงใดกว่าจะได้ตรัสรู้ แล้วเหตุใด เธอจะยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความเกลียดคร้านเพียงเล็กน้อยเล่า ในวินาทีนั้น ความเพียรจึงลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ด้วยกำลังใจที่สร้างขึ้นเองจากภายใน ไม่เพียงเท่านั้น วัตถุมงคลยังทำหน้าที่เป็นสมอแห่งสติ ในยามที่จิตใจฟุ้งซ่านไปในอดีตที่ผ่านพ้น หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การรับรู้ถึงน้ำหนักหรือสัมผัสที่เย็นเยียบขององค์พระบนหน้าอก สามารถเป็นอุบายที่แยบยลเพื่อดึงสติของเราให้กลับมาอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะได้ และในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด วัตถุมงคลยังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการสละได้อย่างน่าอัศจรรย์ ภาพของพระพุทธองค์ ผู้ทรงสละราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ สละความสุขสบายทางโลก เพื่อแสวงหาโมกขธรรม คือเครื่องเตือนใจผู้ครอบครองอยู่เสมอว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตมิใช่การสะสมวัตถุ แต่คือการสละกิเลสและความยึดมั่นถือมั่นต่างหาก วัตถุจึงกลายเป็นเครื่องเตือนให้เราปล่อยวางในที่สุด
เมื่อผู้ศรัทธาได้ปฏิบัติตามหลักทางสายกลางเช่นนี้แล้ว จิตใจก็จะค่อยๆถูกขัดเกลาและพัฒนาขึ้นตามลำดับ จากผู้ที่เคยต้องการที่พึ่งพิงจากภายนอก ก็จะเริ่มค้นพบพลังและความดีงามจากภายในตนเอง นี่คือลำดับขั้นของการเดินทางทางจิตวิญญาณ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ปรารถนาให้เป็น พุทธแท้ย่อมเข้าใจดีว่า วัตถุมงคลเป็นเพียงอุบายหรืออุปกรณ์ ในการเดินทางช่วงแรกเท่านั้น เปรียบได้กับแพที่เราใช้ข้ามฟากจากฝั่งแห่งความไม่รู้ ไปสู่ฝั่งแห่งความรู้แจ้ง เมื่อเราเดินทางถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องแบกแพนั้นต่อไปให้เหนื่อยยากอีก ณ จุดนี้เอง มือที่เคยประคองวัตถุภายนอก จะค่อยๆวางลง แล้วหันมาหยิบฉวยสิ่งอันเป็นมงคลที่เป็นอมตะ ซึ่งซ่อนอยู่ภายในกายและใจของเราเอง นั่นคือการสร้างสุดยอดวัตถุมงคลขึ้นมาด้วยตนเอง กรอบแก้วคือศีล ที่ไม่ต้องสวมใส่ แต่กลับคุ้มครองป้องกันภัยเวรได้ทุกลมหายใจเข้าออก โล่แก้วคือสมาธิ ที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สามารถป้องกันลูกศรคืออารมณ์ร้ายที่เข้ามากระทบใจได้ทุกสถานการณ์ และดาบแก้วคือปัญญา ที่ไร้รูปไร้เงา แต่กลับเฉียบคมพอที่จะตัดโซ่ตรวนแห่งทุกข์ให้ขาดสะบั้นลงได้ ศีล สมาธิ และปัญญานี้เอง คือพุทธคุณที่แท้จริง ที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านต้องการมอบให้แก่เรา ท่านไม่ได้ต้องการมอบเพียงก้อนโลหะหรือผงวิเศษ แต่ท่านต้องการมอบเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม เพื่อให้เรานำมาเพาะปลูกในผืนนาคือใจของเราเองต่างหาก เมื่อนั้น แม้ในวันที่เราไม่ได้คล้องพระออกจากบ้าน เราก็จะรู้สึกประหนึ่งว่ามีพระประทับอยู่ในใจ แม้ไม่ได้พกพาวัตถุใดๆติดตัว ก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเกราะแห่งศีลที่รักษาไว้ดีแล้ว นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง คือการเดินทางจากการพึ่งพิงสิ่งภายนอก ไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างสมบูรณ์
ท้ายที่สุดแล้ว วัตถุมงคลในมือของพุทธแท้ก็เปรียบได้ดั่งกุญแจดอกหนึ่ง คนทั่วไปอาจจะกำกุญแจดอกนั้นไว้แน่น เฝ้าชื่นชมในความงดงามและลวดลายของมัน แล้วอธิษฐานวิงวอน ขอให้กุญแจวิเศษดอกนี้ช่วยไขประตูแห่งโชคลาภและความสำเร็จให้ แต่พุทธแท้ ผู้มีปัญญา ย่อมรู้ดีว่า กุญแจนี้มีไว้เพื่อไข และประตูที่สำคัญที่สุดที่ต้องไขให้ได้ในชีวิตนี้ ก็คือประตูใจของตนเอง เขาใช้กุญแจดอกนั้น ไขเข้าไปเพื่อค้นพบพระพุทธะที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ไขเข้าไปเพื่อพบกับขุมทรัพย์คือความสงบอันเป็นอมตะ และไขเข้าไปเพื่อปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการทั้งปวง เพราะสำหรับพุทธแท้แล้ว วัตถุมงคลที่ล้ำค่าที่สุดมิได้หล่อหลอมขึ้นจากโลหะหรือมวลสารใดๆในโลก หากแต่สร้างขึ้นจากเนื้อแท้แห่งการปฏิบัติบูชา เป็นพระในใจที่สุขสว่าง งดงาม และศักดิ์สิทธิ์ เหนือกาลเวลา สวัสดี